เออสวัสดีกันด้วยนะตอนนี้ก็อยู่ผมในเกมในรายการเจเกมเมอร์นะเออ วันนี้เราจะมาสอนเล่น Garena Talk กันนะ นี่ครับตัวเนี้ยอ่า อยากได้ห้องของตัวเองให้มากดตรงนี้เลย ก็ชื่อห้อง ช่องเป็นอ่า M O O M แล้วกันนะ เฮ้ย O B กว่า N E J อัน F M แล้วกันนะครับเออสร้างห้องแบบ ไอ ดี นะเออจะอยากได้แบบ ไอ ดี นะครับ มันก็เลือก ไอ ดี เลยแล้วก็สวยนะ จึ๊บ จึ๊บจึ๊บเลือกอันนี้เลยนะ อ่าจะเอาแบบบันเทิงเกมส่วนตัวได้นะโอ้โหบันเทิงแล้วกันนะอืมลอง Garena ดีเจกดสร้างไว้เลยนะ แล้วก็นี่คือดาวห้องนะไม่ต้องสนใจกดแม่งไปเลยนะ กดกดได้หมดทุกอันอ่ะเออถามว่าเมาส์ผมเปลี่ยนนะผมไปลงใหม่แล้วก็ เอออยากเป็นดีเจ หาเขาว่าพูดคุยนะพูดได้ทุกคนนะเปลี่ยนเป็นคิวนะ นี่มันจะเป็นสามร้อยใช่ไหม แล้วก็มาปรับตรงนี้เลย กด channel ข่าวอื่นๆชุบ ภาพเสียงกดหมดเพลงนะ นี่ครับก็เป็นการนี่นะ แล้วถามว่าไอ้สามร้อยเป็นนับถอยหลังทำไมทำทำที่อะไรนะ เออเดี๋ยวไปปรับได้นะ channel นะเนี่ยครับ ปรับเป็นไม่จำกัดก็ได้นะ เออเสียงผมก็เร็วไปก็ขออภัยนะ สร้างห้องอื่นๆได้นะ ทำเป็นเกมอะ เกมว่า เกม ประชุมนะ ประชุม ชุมนี้ ผม ให้ล็อกไปเลยก็แล้วกันนะไม่ต้องค่า พาสเวิร์ดนะ นี่ ไม่บอกดีกว่า โอเคนะ ปิดหมดเลยนะ เปิดดีกว่าปิดเลย ชุมแค่มีนะ ก็สร้างห้อง เทสดีเจนะ เทสดีเจโอเค เกมจำห้องนะ ก็ปิดก่อน ปิดปิดไป นะครับ ก็ห้องอะไรอ่ะ มิวสิกนะ อืม ไม่อยู่เนี่ยช่างมันนะ ก็สร้างสร้างไป ลบแม่ง อ่านี่ครับมันก็เป็นห้องดีเจเรียบร้อยแล้ว เออนั่นเกี่ยว อยากตกแต่งอะไรก็กดกดไปเลยนะก็สำหรับ คาราโอเกะอะไรวะ อ๋อ นี่มันอัปเดตใหม่นะ อ๋อ กดดูกันได้เอ้ยนี่ไม่ใช่หนังโป๊แล้ว เอาตรงนี้นะกดเขียนได้ครับ อยากได้ อยากได้ หัวฟ้า เอา ตรงนี้ F F C สี่พันเนี่ยเออ นี่นะชื่อนะ ไป ได้ เฮ อ่าเนี่ยก็หัวนี่นะ โอเคนะ มันก็จะได้ยินไหมเสียงหัวเราะโอเค เอาซีกันนะ ปรับขึ้นเลย เออเป็นใหญ่เลย ตัวไม่ใหญ่ใหญ่เลยแล้วนี่นะ เอาเอฟซีกันไม่ได้ชื่อเลยนะกดตกลงนะอ๋อมันก็จะขึ้นมาให้นะ ก็อยากเข้าห้องคนอื่นนะมาที่ยอดนิยมนี่แก อ่ามีห้องหลายห้องเลย ห้องที่ผมอยากเป็นดีเจก็ห้องนี้ ตรงนั้น อ่า เออห้องนี้ห้องนี้ ห้องนี้ผมกำลังสมัครอยู่นะ มาดูผมกันได้นะเดี๋ยวผมสมัครอยู่ มีรายการสมัครอยู่ อะไรอยู่ เนี่ย วันนี้เนี่ยเออ อ่ามาสมัครกันได้นะเออเออ นี่ก็มีดีเจมากมายที่เปิดกล้องเนาะ เดี๋ยวขอหาก่อน นี่ครับดีเจส่งนิ้วครับ
อยากได้เลขเลขสมาชิกคืนได้เดี๋ยว
นี่เปิดกล้องได้นะ
เดี๋ยวไปเอามาให้ เดี๋ยวไปเอามาให้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวไปตกลงกับเจ๊ถุยเอา
เดี๋ยว นี่ครับเปิดกล้องได้นะเปิดกล้องเป็นแบบนี้นะครับโอเคเปิดเสียง
เลขอะไรไป สมเสร็จสมเสร็จเสียเลขอะไรไป
อ่านะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอ
ร้อยเจ็ดหรอ
สำหรับวันนี้ต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ